ถ่ายคุณแม่มาในลุค คุณแม่มาในลุคอะไรครับ
ตี
ตอนนี้คุณพ่อพาคุณแม่มาทำลาย
พ่อพาคุณแม่มาดูสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดคือตัวอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
มาถึงแล้ว
ไป
ไหนถ่ายคู่กับตัวสัตว์ประหลาดสิ เฮ้โอ้ดูน้องกระต่ายกันนะ สวัสดีกระต่ายน้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ นี่คือเจ้ากระต่าย กระต่ายนิวซีแลนด์ไหนคุณแม่ดูอะไรครับ
อันนี้คุณแม่พามาดูหมู
เจ้าหมูแคะนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มันน่ารักจัง <laughs> ตัวนุ่มๆด้วย ตัวนั้นมันขี้เกียจนะ มาเทียบกับหน้าปลาสิ <laughs> ตัวนั้นมันนอนครับ ไปดูตัวต่อไปแล้วให้กระตัวนำทาง ดูนกแก้วนกแก้ว สวัสดีครับ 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 สนใจเหรอลูก สนใจเหรอลูก
ใช่ไหม
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ ไงครับสุดหล่อ
ฉันรอไหมหนู อะไรก็กิน ฉันรอไหมหนู
ป้า อ๋อ น้องโมโหใหญ่เลย
ไม่เอาแล้ว
เจ้านี่คือ macaw สวัสดีจ้า
เป็นไร
สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า กิ้งก่า bearded dragon ที่อยู่ในหนังสือเรียนของผมที่สอนนิสิตนะฮะ ก็ได้มาเจอตัวจริงๆ สอนหนังสือมาตั้งนานเจ้า bearded dragon สวัสดี bearded dragon อ๋อ นี่คือ skink แต่เป็นตัว blue tongue skink
ยื
มันเหมือนจระเข้น้อยๆ สวัสดีครับ
ไม่เห็นลิ้นเหรอ
ไอ้ตัวนี้ล่ะครับ นี่ไง leopard gecko ตุ๊กแกเสือดาว ที่สอนหนังสือเนี่ยป้าอยู่ในหนังสือที่ป้าสอนเรื่อง
ไหนบอก
สัตว์เลี้ยงแปลกๆที่ จะต้องสอนนักศึกษาแพทย์ ถ้าเกิดว่าโดนพวกนี้กัดมาโรงพยาบาลต้องทำไงบ้าง นี่นะครับ leopard gecko เราไม่อ่าน leopard นะ <laughs> อ่าน leopard นะ นี่ไงเจ้า leopard gecko ตุ๊กแกเสือดาว
เฮ้ยมันทักทายด้วย
สวัสดีครับ
อะไรเนาะ
สวัสดีครับ แถบที่อยู่มืออัฟกานิสถานนะ
พิเศษ
คุณแม่มาดูน้องไก่ครับ ดูไก่ผมทรงเซอร์สิครับ
วายเจ้าหัวฟู
โอ้ไอตัวนี้หัวฟูมากเลย โอ้ อันนี้อีกัวน่า หรือปลากระป๋อมบ้านเรานะครับ มีหลายสีเลยฮะ นี่ corn snake เจ้านี่คือ corn snake นี่ไงสอนหนังสือตั้งนาน น่าจะเป็นลายป๊อปคอร์น
ลายสวย
corn snake มันน่ารักกันล่ะ
มันชอบอยู่ตามไร่ข้าวโพดเขาเลย
ใช่ ชอบกินหนูด้วย เห็นนิ้วพี่ไหมลูก หนูหิวเหรอ หรือหนูตื่นเต้น หนูตื่นเต้น ไหนคุณแม่พาไปถ่ายน้องแมวใหม่สิ
มีตัวนิดเดียว ได้ติดมาแค่นิดเดียวเอง หาลูกบอลแม่เลยใช่ไหม แต่อ้อนนะ
แมวหลับแฮะ ง่วงไหมเมียวง่วงไหมเมียว ลองเปลี่ยนสีสิตัว
โอ้
กรีนไฟฟ้า